สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้เอกบูรพาก็มี วัตถุมงคลนะครับเป็นพระเนื้อผงมาให้พี่ๆได้รับชมเนื้อหามวลสารกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยวัตถุมงคลพระผงในวันนี้นะครับก็เป็น พระสมเด็จสี่จุดนะครับของหลวงปู่เริ่มปรโมนะครับวัดจุกเฌอ ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ โดยพระเครื่องชุดนี้นะครับก็เป็น สมเด็จหลังรอเรือนะครับ นี่นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับในพระเครื่องชุดนี้นะครับ เนื่องจากพระเครื่องของหลวงปู่เริ่มนะครับถ้าเป็นยุคต้นนะครับ ผงสิบสองนักษัตริย์นะครับ ก็มีราคาการเช่าหาที่แพงมากนะครับเป็นพระหลักหมื่นไปแล้วนะครับใน รุ่นที่จะสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เป็นสมเด็จสิบสองนักษัตริย์นะครับส่วนรายการนี้นะครับก็เป็นพระที่หลวงปู่เริ่มนะครับได้ ดำรินะครับให้จัดสร้างครับเป็นพระ แจกให้ ผู้ที่มาทำบุญที่วัดนะครับโดยจำนวนการจัดสร้างในพระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ ไม่ได้มีจำนวนการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ได้เป็นมวลสารนะครับของ สมเด็จสิบสองนักษัตริย์นะครับเป็น ผงนะครับนำมา เป็นมวลสารในการจัดสร้างพระเครื่องชุดนี้นะครับเนื่องจากเป็นพระที่ ทำแจกนะครับคนที่มาทำบุญนะครับในพื้นที่นะครับ นะครับหรือ ต่างจังหวัดนะครับที่มาทำบุญก็จะได้พระชุดนี้นะครับเป็นพระแจกนะครับ โดยในครั้งนั้นนะครับพระชุดนี้นะครับก็ไม่มีราคาการเช่าหานะครับ แต่ช่วงหลังมานะครับเนื่องจาก พระ สมเด็จนะครับของหลวงปู่เริ่มนะครับก็มีความนิยม สูงนะครับก็เลยทำให้มีราคาการเล่นหา ที่แพงขึ้นนะครับในรุ่น ยุคต้นนะครับก็เลยมีการ มาเช่าซื้อ บูชากันในรุ่นรองๆอย่างรุ่นนี้นะครับเป็นสมเด็จหลังรอเรือนะครับ โดยมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสองแบบนะครับ โดยชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่สร้างก่อนนะครับก่อนชุดนี้นะครับก็จะ ได้มวลสารเยอะนะครับในพระเครื่องชุดนี้นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ขนาดจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ความคมชัดของพิมพ์นะครับก็จะ มีความตื้นกว่านะครับไม่คมเท่าไหร่นักนะครับ นี่นะครับ ตามข้อมูลนะครับใน พระชุดพิมพ์นี้นะครับก็ หลวงพ่อเริ่มนะครับให้ใส่ ผงสิบสองนักษัตริย์นะครับจำนวนหนึ่งบาทนะครับนี่นะครับในพระเครื่องที่สร้างมาทีแรกนะครับชุดนี้นะครับ ความคมชัดขององค์พระนะครับก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับเป็นพระพิมพ์กดมือนะครับ นี่นะครับ ส่วนพระอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้นะครับก็จะสร้างทีหลังชุดนี้นะครับ ก็จะมีมวลสารผงสิบสองนักษัตริย์เหมือนกันนะครับแต่อาจจะมีปริมาณที่น้อยกว่านะครับแล้วก็ มี ความคมชัดกว่านะครับในตัวบล็อกนะครับที่กดพิมพ์พระออกมานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นพระย่อยนะครับหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับที่สามารถ นำไว้บูชานะครับใช้พุทธคุณแทนสมเด็จรุ่นแรกได้เลยนะครับโดยมีมวลสารเนื้อหามวลสารที่เข้มขลังเหมือนกันนะครับแต่ราคาก็ยังเป็นพระหลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับนี่นะครับในสององค์นี้ผมก็ เช่าบูชามาเพื่อจะนำมาเก็บไว้ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะนำไปเลี่ยม ใช้พุทธคุณนะครับในสมเด็จ สี่จุดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องนะครับให้พี่ๆได้เห็นมวลสารกันทั้งสององค์เลยนะครับ องค์แรกนะครับนี่นะครับก็เป็นสี่จุดนะครับแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นรอเรือนะครับเดี๋ยวมาชมมวลสารกันนะครับ นี่นะครับตัวองค์พระนะครับก็จะมีความตื้นนะครับขนาดก็จะเล็กกว่านะครับ นี่ครับเป็นสี่จุดนะครับ เห็นมวลสารไหมครับ จะออกขาวๆหน่อยนะครับเนื่องจากพระชุดนี้นะครับก็ได้มวลสารนะครับของผงสิบสองนักษัตริย์นะครับของหลวงปู่เริ่มนะครับผสม จำนวนหนึ่งบาทนะครับ นี่นะครับน้ำหนักนะครับ ในครั้งนั้นนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรอเรือแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะออกขาวๆเห็นมวลสารไหมครับชัดเจนสวยงามนะครับ มวลสาร ปึกๆเลยนะครับ นี่นะครับ โดยพระเครื่องของหลวงปู่เริ่มนะครับก็ มีพุทธคุณทางด้าน โชคลาภนะครับแล้วก็การค้าขายนะครับเป็นพุทธคุณทางด้านเมตตานะครับในเนื้อผงสิบสองนักษัตริย์นะครับก็เลยทำให้ มีผู้คนนะครับที่นำไปบูชาแล้วก็เกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับ นี่ครับส่วนอันนี้ก็เป็นพระที่ ทำที่หลังนะครับ สร้างหลังจากบล็อกบล็อกแรกไปนะครับก็จะเป็น บล็อกที่มีความสวยงามคมชัดนะครับแล้วก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับก็เป็นมวลสารที่ใกล้เคียงกันนะครับทั้งสององค์นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับ นะครับในพระเครื่องชุดนี้นะครับก็สามารถใช้แทนยุคแรกได้นะครับยุคต้นปี สองพันห้าร้อยห้า ก็มีราคาการเช่าหาที่แพงนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับศรัทธาหลวงปู่เริ่มนะครับอยากได้ วัตถุมงคลนะครับที่มีผงสิบสองนักษัตริย์นะครับก็ พระเครื่องรุ่นนี้นะครับปีสามสามนะครับสมเด็จสี่จุดแบบนี้นะครับก็ยังเป็นพระหลักร้อยกลางๆนะครับ ยังสามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ ในสภาพสวยๆนะครับก็อาจจะ อยู่ร้อยปลายๆนะครับอย่างองค์นี้นะครับผมก็เช่ามาประมาณ ห้าร้อยนะครับนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับก็ได้เช่าบูชามานะครับใน เนื้อผงรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับว่า มวลสารจะใกล้เคียงกันนะครับ นะครับเดี๋ยวซูมให้ เห็นไหมครับว่ามวลสารใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ ตัวองค์พระนะครับ แต่ขนาดจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ ครับ นี่นะครับ ตัวองค์เล็กนะครับก็จะมี ขาวๆเยอะกว่านะครับ เนื่องจากได้ ผงสิบสองนักษัตริย์นะครับจะมากกว่านะครับใน พระเครื่องชุดนี้นะครับซึ่งมีน้อยนะครับแล้วก็หายากนะครับในชุดนี้นะครับไม่ค่อยได้พบเจอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับมากกว่านะครับตามท้องตลาดนะครับเพราะว่า คนในพื้นที่นะครับก็จะเก็บในชุดนี้เยอะกว่านะครับไม่ค่อยได้มีหลุด มาจำหน่ายเท่าไหร่นักนะครับ นี่นะครับก็เป็น พระเครื่องดีๆของหลวงปู่เริ่มอีกหนึ่งรุ่นนะครับราคาการเช่าหาหลักร้อยกลางๆพุทธคุณหลักล้านนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับก็ลองเช่าหามาบูชากันได้นะครับในพระเครื่องชุดนี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับวันนี้ก็นำมา ส่องให้เห็นมวลสารกันนะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกบูรพาไว้ด้วยนะครับในข้างหน้านะครับผมจะนำ พระเครื่องวัตถุมงคลรุ่นใดนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ